สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับรถแทรคเตอร์เข้าใหม่ภายในร้านนะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์นะครับ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ สวัสดีลูกค้านะครับที่ชมผ่านทาง YouTube นะครับก็ลูกค้าใหม่ที่ เพิ่งจะเคยเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ นะฮะทางร้านเราจำหน่ายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับ ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับแล้วก็มีทั้งรถเกี่ยวนะครับแมคโครนะฮะ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์ นะฮะ บี สองสี่สองศูนย์ นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นปีจดทะเบียนปีห้าห้านะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดโครงหลังคานะครับจะเป็นโครงกันอ้อยก็ไม่ไม่มีมานะครับลูกค้าอันนี้เป็นตีแต่ว่าเป็นโครงหลังคาแล้วกันเนาะโครงกันอ้อยก็เป็นบานประตูพับตัวนี้อ่าไม่มีนะครับ ด้านหลังก็เป็นเหล็กถ่วงด้านหน้าสามก้อนนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับจะเป็นผาน ผานสามนะฮะเป็นผานสามนะครับ ใบยี่สิบนิ้วนะฮะ สามลูกนะครับ สภาพสีสันเดิมๆนะครับ อันนี้ บริเวณข้างเครื่องนะครับสีกระทะล้อนะครับยางก็เดิมๆนะฮะ มีผ่านการใช้งานนะครับตามอายุปีเนาะ นะฮะคันนี้ก็จะหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็สีสันเดิมๆมีรอยถลอกบ้างผ่านการใช้งานมานะครับคันนี้มาพร้อมผานสามนะครับตัวรถพร้อมผานสามนะครับ ราคานะครับคันนี้ด้านหลังเป็นผานสามนะฮะราคาอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทกับคูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์นะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเป็นโฟวินนะครับลูกค้าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์สามสูบนะฮะ เครื่องยนต์สามสูบมีเล่มทะเบียนตัวนี้ยังผลิตญี่ปุ่นนะครับลูกค้า เป็นผลิตญี่ปุ่นนะครับไซส์ B รุ่นรุ่นสุดท้ายนะครับที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็ สองสี่สี่ศูนย์ นะฮะในปัจจุบันนะครับก็ผลิตในไทยกันทั้งนั้นนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ระบบเกียร์นะครับก็เป็น ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ ระบบเกียร์เดินหน้านะครับ ชุด เอางี้ก่อนเลยเกียร์หลักนะครับก็มี หนึ่ง สอง สามแล้วก็เกียร์ถอยนะครับ ส่วนเกียร์ ด้านนี้ก็มี low medium แล้วก็ high นะฮะนี่ตัว N นะครับก็จะเป็นลักษณะเก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยนั่นเองนะครับกับเครื่องสี่ล้อนะครับอันนี้อยู่ตำแหน่งตรงนี้ ระบบ พี ที โอ นะครับมีเกียร์ปั่นอยู่สองระดับนะครับห้าร้อยสี่สิบรอบกับเก้าร้อยหกสิบรอบก็เหมือนในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะฮะ สภาพคุ้มๆครับพร้อมผานสามนะฮะหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับลูกค้า เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ พวงมาลัยเบาครับผม เดี๋ยวเรามา อ่าลองขับเคลื่อนออกตัว แบบโฟวิน นะครับดูขับเคลื่อนสี่ล้อ อุ้ยและนี่จะเป็นการถอยนะครับเดินหน้านะครับ อ่าโฟวินใช้ได้นะครับ การทำงานของโฟวินใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับมาดูระบบไฮดรอลิกกัน ระบบ พี ที โอ ก่อนดีกว่า นะครับเพลาปั่นนะครับ อ่าทำงานได้ปกตินะครับ สองระดับ นี่ระดับหนึ่งไว้ไวนะครับเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ระบบไฮดรอลิกด้านหลัง นี่นะครับไฮดรอลิกด้านหลัง นี่เอาลงก่อน แล้วก็ขึ้นนะครับ โอเค ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ แร่ นะครับใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับโอเคปกตินะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับหรือเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้งสองสาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ ลูกค้าต้องการ add ไลน์ ไอ ดี นะครับก็โทรมาแจ้งนะครับ add ไลน์ ไอ ดี เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับร้านเปิดทำการทุกวันนะครับนะฮะลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันเนี่ยไซส์ B งานสวนเหมาะมากเลยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel สามสูบนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ อ่าเอาไป ถ้าจะซื้อเปลี่ยนเป็นตัดหญ้าเพิ่มก็เพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับเป็นตัดหญ้าของใหม่คันนี้ก็จะตัดหญ้าได้ถึงขนาดหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรสิบเซน นะครับสามารถใส่หนึ่งเมตรสิบก็ได้นะครับเวลาตัดนะครับ ราคาก็โทรมาคุยกันได้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทตัวรถพร้อมผันสามนะฮะตาช้างนะครับครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ